สวัสดีครับ ผมณัฐพงศ์เกษตรพิทักษ์โลกวันนี้เราอยู่ใน ภาคกลางเลยครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาติดกับสระบุรีบ้านเราเลยนะฮะมาพบกับเกษตรกรที่มีประสบการณ์การใช้ 4Tree ถึง 2 รุ่นแล้วนะครับ เดี๋ยวมาแนะนำตัวกันเลย สวัสดีครับคุณพ่อครับ คุณพ่อแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ชะลอแจ้งสว่างครับ
พ่อรอเนาะ
ครับ
แจ้งสว่าง มีประสบการณ์การใช้ 4Tree นะครับของเรานะครับ แล้วก็ได้ฉีดพ่นนาข้าวนะครับ ไปรอบที่แล้วทราบว่า 20 ไร่ได้ 19 ตัน
19 ตัน
19 ตันเนาะ
19 เกวียน
19 เกวียน เกวียนกับตันเท่ากันนะครับท่านผู้ชม <laughs> โอเคพ่อรอแล้วก็ได้ลดการใช้ปุ๋ยลงบ้างนะครับ
ลดไปครึ่งหนึ่ง
แต่ว่า แต่รอบนี้ลดครึ่งหนึ่งเลย
ครับ
ฉีดไปทั้งหมดกี่ครั้งครับรุ่นนี้
3 ครั้ง
3 ครั้ง พ่อรอช่วยบอกหน่อยว่าสิ่งที่ได้จากการฉีดพ่นเป็นอย่างไรบ้าง
ก็ เขียวใบตั้ง สักต้นไม่ล้มเลย
ต้นแข็ง
ต้นแข็ง
ต้นแข็งเขียวใบตั้งต้นไม่ล้ม อันนี้ข้าวใกล้จะได้เกี่ยวแล้วเนาะ
เม็ดเต็งเม็ดเต็ง
ครับ
อีกสักประมาณกี่วัน
สัก เดือนหนึ่งครึ่ง
ครึ่งเดือนหน้าเนี่ย
เดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนกว่าๆเดือนหนึ่งเนาะ
ประมาณเดือนนึงนะเดือน
เดี๋ยวเราจะได้เกี่ยวเดี๋ยวเราจะมาติดตามดูครับว่าแปลงนี้ของคุณพ่อรอเนี่ย20 ไร่
ครับ
จะได้สักเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆเขียวใบตั้ง
อ่า
รวงสวย
เม็ดเต็ง
ครับ
นะครับเม็ดเต่งนะอันนี้คุณแม่บอกเองนะคุณแม่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยแหละนะครับเพราะว่าทั้งสองท่านนี้ทำนานะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บภาพไปฝากครับว่าข้าวกำลังออกรวงนะครับกำลังสะสมแป้งนะครับกำลังเป็นเม็ดเป็นอย่างไรนะครับของแปลงนี้เนาะนะครับแล้วก็ มีความมั่นใจในการใช้ 4Tree
มั่นใจ
ฉีดเองไหม
คิดเอง
ฉีดเอง นะครับ ใส่หน้ากากไหม
ไม่ใส่
ไม่ใส่เพราะว่ามันปลอดสารพิษนะครับ 4Tree ของเราโอเคเดี๋ยวเราจะไปตามชมดูครับเดี๋ยวเก็บภาพไปฝากด้วยครับว่า ข้าวนะครับใบตั้งเขียวสวยรวงเยอะๆหนาๆแบบนี้นะครับเป็นอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาติดตามตอนเกี่ยวอีกทีหนึ่งโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อรอมากสวัสดีครับ